เขาเป็นคนพิการแล้วคนปกติอย่างพี่จะไปคบกับเขาอย่างเงี้ยมันก็โอกาสก็น้อยมาก จะมีใครเข้ามาก็ไม่สามารถแบบว่ามาเอาความรู้สึกตรงที่พี่ให้เขาไปได้ขอให้ผมได้อยู่กับเขาจนแบบลมหายใจสุดท้ายของผมจริง เจอกันครั้งแรกเลยก็ทางช่องทางของ TikTok ครับ พอดีที่ไปเจอคลิปน้องเขาที่แบบทำกายภาพกับคุณยายน้องเขาประสบอุบัติเหตุครับ รถมอไซค์ลงข้างทางเสียหลักลงข้างทางตอนแบบไปเรียนหนังสือจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับหัวไปกระแทกกับก้อนหินแล้วก็แบบว่ากระดูกต้นคอหักทับเส้นประสาทแล้วก็เลยทำกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ท่อนล่างแทบจะไม่มีความรู้สึกอะครับมองเห็นสายตาเขาแล้วเป็นผู้หญิงที่แบบว่าไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วก็เลยแบบว่าส่งกำลังใจไปบอกว่าสู้ๆนะครับเดี๋ยวก็หายอะไรประมาณนี้ครับเราแบบเข้าไปดูคลิปเขาหลายๆคลิปแล้วก็ส่งข้อความไปให้กำลังใจประมาณนั้นตอนแรกครับ ก่อนหน้าที่เราจะมาแบบมีความรู้สึกแบบนี้กับเขาความรู้สึกแรกก็คือแบบให้กำลังใจจากให้กำลังใจก็กลายเป็นมาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมมีความน่าสนใจเยอะจังอันดับแรกก็คือเรื่องจิตใจเขาแถมเขาเป็นผู้หญิงอีกต่างหากเคยเดินได้เขาก็หน้าตาดีอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เราก็เลยแบบว่าถ้าเราจะดูแลเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยขอโอกาสเขาเขาจะให้ไหมเราจริงใจอะไรประมาณนี้ครับก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณว่าถามเขาว่าเขาแบบเป็นยังไงบ้างสุขภาพร่างกายตอนนี้ตอน 2-3 เดือนแรกก็แค่แบบว่าให้กำลังใจกันปกติประมาณสักช่วงเดือนที่4เดือนที่5พี่ก็เริ่มแบบว่าเขาก็ตอบกลับมาบ้างแล้วว่าเขาไม่มีแฟนนะเขาก็โสดอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนพิการแล้วคนปกติอย่างพี่จะไปคบกับเขาอย่างเงี้ยมันก็โอกาสก็น้อยมากเขาก็เลยแบบกลัวมากกว่าว่าจะไปหลอกเขาไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาคุยกันมาสร้างความมั่นใจให้น้องเขาว่าพี่ไม่ได้ไปหลอกนะพี่จริงใจแล้วก็อยากดูแลจริงๆมองเห็นแบบสายตาความมุ่งมั่นของเขาที่แบบไม่ยอมแพ้อะไรที่แบบเป็นเยอะขนาดนี้ถ้าเป็นคนอีกคนนึงเขาก็อาจจะท้อใจหรือว่าจะไม่สู้แล้วก็ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นเยอะมาก เราคบกันประมาณช่วงกลางปี66พอก่อนจะถึงช่วงปีใหม่ก็เลยแบบนัดกันไหนๆก็เราคิดจะคบกันแล้วแบบจริงจังจริงใจต่อกันเขาก็เลยบอกให้ลงมาหาที่อุบลในช่วงปีใหม่พี่ก็เลยลงแวะที่บ้านตัวเองก่อนแล้วก็บอกแม่ว่าผมจะลงไปหาน้องเขานะที่อุบลเพื่อที่จะไปดูว่าน้องเขาอ่ะเป็นยังไงเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหนเพราะว่าน้องเขาบอกว่าถ้ามาเจอแล้วรับสภาพได้ไหมมาดูก่อนอย่าเพิ่งใช้คำว่าใช้ชีวิตร่วมกัน เหมือนใจออกไม่กล้าสู้ต่อไปเพราะว่าน้องเขาเป็นเยอะมากมาเจอเขาครั้งแรกก็ในรถเขาจะมีน้องชายมีแฟนน้องชายแล้วก็แม่เขาแล้วก็ตัวเขาที่นั่งแม่ก็บอกว่าดูน้องเลยว่าเห็นน้องแบบนี้แล้วจะรับน้องได้ไหมอันดับแรกเลยเขาก็บอกว่าให้อุ้มน้องลงจากรถซิ เขาก็บอกเอาลองยกดูซิจะยกได้ไหมพี่ก็บอกจะยกท่าไหนยกยังไงเพราะเราก็ยังไม่เคยเพราะว่าการจะขยับตัวย้ายตัวของคนที่พิการในแบบขั้นของเขาก็คือมันต้องเรื่องกระดูกมาก่อนครับเราก็ไม่รู้ว่าจะยกท่าไหนคนปกติเราเนี้ยน้องเขาก็เลยยกให้ดูก่อนพี่ก็เลยดูพอได้ยกลงมาปุ๊บเขาบอกว่ารับได้หรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยเขาก็มีสายเยี่ยวนะครับนะเขาก็ให้เข็นวีลแชร์เขาเป็นไงอายไหมอายไหมโอ้ยไม่เห็นอายเลยก็เลยแบบเนี้ยเขาก็ดูเราเหมือนกันว่าพฤติกรรมเราดูเหมือนแบบว่ารังเกียจเขาไหมครอบครัวเขาก็ดูว่าพี่อะรังเกียจลูกเขาไหมว่าเป็นคนพิการดูท่าทีท่าทางเราเหมือนจะแบบจะสู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย พัฒนาไปถึงอาบน้ำพ่อแม่เขาก็ให้เราทำทุกอย่างแต่พูดแบบไม่ใช่แบบเป็นเรื่องแบบนี้นะครับสวนขี้อะครับเพราะว่าน้องเขาขี้เองไม่ได้เราต้องสวน3วันสวนทีอย่างเงี้ยแม่เขาก็ฝึกให้พี่แค่วันเดียวแล้วเขาก็บอกว่าจะทำได้ไหมถ้าดูแบบไม่ไหวยังไงก็บอกนะแม่จะได้แบบดูแลน้องพูดง่ายๆถ้าเราดูแลได้ก็คือเขาจะปล่อยให้เราดูแลกันเองพี่ก็แบบต้องทำได้ ไม่ว่าจะเป็นญาติเราหรือลูกหลานพี่น้องเพื่อนฝูงแม้กระทั่งคนที่ทำงานอะไรเขาก็จะบอกอย่างเงี้ยเพราะเราก็มีคนปกติที่มาชอบเราอยู่เหมือนกันแต่ว่าในความรู้สึกตรงที่ว่าคนปกติที่เขาชอบเราไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่ในความรู้สึกพี่ก็คือมันไม่ได้ให้ใจกับคนนั้นไม่ได้มีความรู้สึกกับผู้หญิงคนที่เขาแบบปกติแต่ว่ากับผู้หญิงคนนี้กับน้องปายมันต้องการให้กำลังใจผู้หญิงคนนี้แล้วแบบอยากดูแลจริงๆคนอื่นก็ถามว่าเป็นยังไงเขาก็โทรมาถามเลยพอคนพิการแล้วอย่างนี้มึงเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมก็ตอบได้เต็มๆว่าเหนื่อยเหนื่อยมากแต่ถามว่าท้อมันไม่ได้ท้อหรอกมันเหนื่อยแต่ว่ามันได้มีรอยยิ้มมีความสุขทุกวันยิ่งได้เห็นเขามีรอยยิ้มแล้วเราก็มีความสุขถ้ามันรักกันแล้วคำว่าภาระมันไม่ใช่ภาระหรอกถ้าคนรักก็ต้องทำให้กันได้พี่ก็เลยคิดว่านี่แหละความสุขจริงไม่ได้มีอะไรเป็นทุกข์เลยตั้งแต่อยู่เขาไม่มีแต่รอยยิ้มครับ พี่ก็อยากจะบอกเขาว่าเขาไม่ต้องคิดมากนะเพราะว่าเขาเคยถามว่าถ้าสมมุติว่าไปทำงานเจอคนที่ดีหรืออย่างนี้ไม่ต้องไปคิดข้อนั้นเลยเพราะจะมีใครเข้ามาก็ไม่สามารถแบบว่ามาเอาความรู้สึกตรงที่พี่ให้เขาไปได้แล้วก็อยากบอกกับครอบครัวเขาว่าผมจะดูแลเขาแบบนี้จนแบบร่างกายผมจะสู้ไม่ไหวจะอุ้มไม่ไหวจะพิการไปเหมือนกันอย่างนี้ก็ช่างขอให้ผมได้อยู่กับเขาแบบจนแบบลมหายใจสุดท้ายของผมจริงๆ